สวัสดีครับ วัยรุ่น Genshin วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการต่อ เกนต่อจอย ไว้เล่น Genshin นะครับ ก็คือจอย พี เอส ห้า Sense นะครับ Do Do Sense นะครับ อันนี้แล้วกันนะครับผม อ่ะโอเค สำหรับใครเนี่ยที่ยังไม่เคยใช้จอย แล้วก็ต่อเป็นบลูทูธนะครับ ก็ทำตามผมเลย ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็แนะนำเป็น ที พี Link ตัวรับสัญญาณบลูทูธ ซื้อมาแล้วก็เสียบเข้าคอมเลยนะครับผมแบบนี้นะ ผมแนะนำตามรูปนะครับ อ่ะโอเค ก็ก่อนอื่นเลยก็ดาวน์โหลดนะครับเว็บอ่าอยู่ข้างล่างนี่เป็นโปรแกรมสำหรับการตั้งค่าจอยนะครับ ดี เอส สี่ Windows นะครับผมกดดาวน์โหลดตรงนี้นะ ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผม อ่าโอเค พอโหลดเสร็จแล้วเนี่ยให้ดูขวาบนนะครับนะ ให้กด Show in folder ตรงนี้นะครับผม ทีนี้เนี่ยก็ให้เราคลิกขวาแล้วก็ extract all ตรงนี้นะครับ หรือว่าแตกไฟล์ทั้งหมด ให้เราติ๊กตรงนี้ด้วยนะครับผม แล้วก็ extract หรือว่าแยกไฟล์นะครับผม ทีนี้เนี่ยเราก็จะได้โปรแกรมแล้วนะครับผม กดคลิกเข้าไปหนึ่งรอบ แล้วก็กด Open ดี เอส โฟร์ Windows นะครับผม ถ้าของใครเนี่ยไม่ได้ขึ้นโปรแกรมแบบนี้ให้ขึ้นติดตั้งก็ให้ติดตั้งทุกอันเลยนะครับผมนะ ง่ายๆนะครับผม อ่ะโอเค ติดตั้งจนกว่ามันจะเปิดมาเป็นโปรแกรมแบบนี้นะครับผม ขั้นตอนต่อไปเลยก็คือวิธีการเสียบอ่าบลูทูธต่อกับจอยตัวนี้นะครับผมอ่ะ ทีนี้เนี่ยก็อย่างที่ผมบอกเสียบตัวนี้นะครับ ตัวรับสัญญาณ หรือว่าเมนบอร์ดของใครเนี่ยที่มีตัวรับสัญญาณอยู่แล้วก็ไม่ต้องตัวรับสัญญาณบลูทูธอยู่แล้วเนี่ยก็ไม่ต้องอ่าซื้อตัวนี้มาเพิ่มนะครับผม นะ ก็ให้เราเนี่ยพิมพ์อ่ากดปุ่ม Windows เสร็จแล้วพิมพ์คำว่า Bluetooth Blue นะครับผม Bluetooth and Other Device นะผม อันนี้กดคลิกเข้าไป อ่า โอเค นะครับผม หน้าตาก็จะมาเป็นแบบนี้นะครับผม ก่อนอื่นเลยก็ปิดโปรแกรมตัวนี้ก่อนนะครับนะ จากนั้นเนี่ยให้เราทำการกดอ่า ที่อ่า ไอตัวจอยของเรานะครับ ดูตรงกล้องนะครับผม กดตรง P ปุ่ม พี เอส ตรงนี้ แล้วก็กดปุ่มตรงนี้นะครับนะ กดคลิก ค้างเข้าไว้ จนกว่ามันจะมีไฟแมปแมปนะครับ ไฟแลบๆ อันนี้นะ ก็คือแลบๆนี้ เพราะมันอย่างนี้แล้วมันกระพริบอย่างนี้เลยใช่ไหมครับ กดอ่า add device เลือกเป็น Bluetooth นะครับผม มันก็จะขึ้นมาเลย DualSense Wireless นะครับผม ก็ให้เลือกตรงนี้แล้วก็เรียบร้อยนะครับ ก็จะเป็นไฟค้างอย่างนี้เลย เพราะว่าเรียบร้อยนะครับผม จากนั้นให้เราทำการกดเปิด ดี เอส โฟร์ Windows นะครับ ก็คือโปรแกรมที่เราโหลดมาเมื่อกี้ อ่า เปิดมาใหม่นะครับผม นะ ของใครเนี่ยที่ยังไม่ได้กด start ก็กด start ตรงนี้นะครับ อ่า แล้วมันก็จะต่อให้เรียบร้อยนะครับผมนะ อ่า ทีนี้เนี่ยก็คือจอยเราเชื่อมกับคอมพิวเตอร์เราด้วยบลูทูธเรียบร้อยแล้วนะครับผม ขั้นตอนต่อไปเนี่ยก็กดตรง edit ตรงนี้นะครับผม อ่า โอเค ไปที่ Other ตรงนี้นะครับ คลิกซ้ายหนึ่งรอบ จากนั้นครับเลือกเป็น Dual อ่า Shock นะครับผม สี่ ให้เลือกเป็นอันนี้นะครับผมนะ แล้วก็ตรงนี้ไม่ต้องติ๊กนะครับ นะ ปล่อยค้างไว้ พอเลือกเป็น สี่ เสร็จแล้วก็ให้กด apply แล้วกด save นะครับผม นะ อ่ะ ขั้นตอนต่อไปเนี่ยก็คือเราไปที่ Genshin เลยนะครับผมนะ ก่อนอื่นเลยก็เปิดเกมค้างไว้เลยก็ได้นะครับ ไปที่ตั้งค่า settings ตรงนี้นะครับผม นะ ไปที่ controls ตรงนี้ หรือว่าการไม่รู้เดี๋ยวภาษาไทยแปลว่าอะไรนะครับผมนะ ก็เนี่ยอันเลือกอันแรกนะครับผม จากนั้นเนี่ยก็ control type ตรงนี้ ให้เลือกเป็น อ่า controller ป้าบเรียบร้อย ทีนี้เนี่ยเราก็สามารถใช้ controller เราได้แล้วนะครับผม อ่า ขั้นตอนต่อไปเนี่ยผมจะแนะนำให้ทุกคนตั้งค่าตามนี้นะ เพื่อจะได้ง่ายต่อการเล่นนะครับผม นะ ก็ให้เราเลือก อ่า ไปที่ controller setup ตรงนี้นะครับผม นะ ให้เราเนี่ยทำการเลือกไอ้ปุ่มเนี่ย ตรงนี้ก่อนเลย อ่า ไอ้ เอาไปไหนละ แป๊บนึงครับ อ่า สัญญาณมันไม่ค่อยถึงนะผม เพราะว่าจอยผมอยู่ใกล้ อยู่ไกลมากนะครับผม นะ ผมต้องย้ายไปนิดนึง ให้เราเลือกที่ set เอ่อ system ตรงนี้ ให้เราเปลี่ยนไปตามผมเลยนะผมนะ นะ เนี่ย เปลี่ยนเป็นอัน อ่า อย่างเงี้ย ตัว X ก็คือ confirm ตัว O ก็คือ cancel นะครับ ถ้าของใครเนี่ยยังไม่เคยเลือกเนี่ย ก็ให้ไปเลือกนะครับผม อ่านภาษาอังกฤษด้านขวาล่างดีๆ ถ้าของใครเป็นภาษาไทยก็โอเคนะครับ ไม่มีปัญหานะครับผม นะ แล้วก็ อ่า elemental skill ก็คือ skill E เนี่ย ให้เราเลือกเป็น อาร์ หนึ่ง นะครับผม อาร์ หนึ่ง ก็คือปุ่มนี้นะครับ อาร์ สอง ก็คือใช้สำหรับวิ่งนะครับผม ส่วนตัวสามเหลี่ยมเนี่ย ผมแนะนำเป็น skill ulti ก็คือ skill อ่า elemental blast นะครับผม แค่นี้นะครับก็สำเร็จพร้อมที่จะเล่นละเดี๋ยวผมขอจอยออกกล้องก่อน เพราะว่าสัญญาณผมมันไม่ค่อยถึงนะครับ ทีนี้เนี่ย พอเราเปลี่ยนเป็นจอยปุ๊บใช่ไหมครับ สังเกต ยู ไอ ยู ไอ ก็คืออ่าพวกไอคอนบนจอเราเนี่ยมันจะเล็กลงนะครับ ซึ่งเวลาเราเล่นจอยเนี่ย เราสามารถนั่งได้ไกลขึ้นจากจอคอมพิวเตอร์เรานะครับนะ โอเค อ่า เดี๋ยวผมตีให้ดูก่อนเลยนะครับผมนะ อ่า อย่างนี้นะครับ อ่า combo อ่ะ ใส่ อ่ะ อันนี้ก่อน อ่า ใช่ไหมครับ อ่า ปั๊บ อ่า ตี อืม ตีเป็นตัว X นะครับผม กระโดดเป็นตัว O เอา มันง่ายดีนะครับผมนะ อ่า โอเค ปุ๊บ อืม มาร์อย่างนี้นะครับผม อ่า กระโดดเป็นตัว O อ่า หรือว่าถ้าใครไม่ถนัดเนี่ย ก็เปลี่ยนจากกระโดดเป็นตัว X ตีเป็นตัว O ก็ได้นะครับผม นะครับ อืม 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 อ่า โอเค แล้วแต่การเลือกนะครับผม ส่วนตรงนี้เนี่ยก็ไม่มีอะไร หรือว่าเราสามารถเปลี่ยนจาก Elemental อ่า Brush ไปอยู่ตรงนี้ก็ได้นะครับ ส่วนตัว X เนี่ยก็เป็นปุ่มอื่นนะครับผม นะ ส่วนตรงนี้ก็เป็น อ่า อย่างนี้นะครับนะ อ่า ครับ อ่ะ จอย ผมต้องเอาจอยออกจากกล้องนะ เพราะว่าสัญญาณคอมผมกับโทรศัพท์ที่ตั้งเนี่ยไปไกลนะครับ อ่ะ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ง่ายๆนะครับผม ลองไปตั้งค่ากันดู ใครไม่ถูกใจก็เปลี่ยนตั้งค่าได้เรื่อยๆนะครับผมนะ อ่ะ โอเค กดไม่ติดอีกละนะครับผม อ่ะ กดติดละ อ่า นะครับ อ่ะ ก็เปลี่ยนตั้งค่าได้เรื่อยๆนะครับผม อ่ะ อีกอย่างสุดท้ายก็คือ grab ตรงนี้นะครับ ให้เราเปลี่ยนเป็น fully on นะครับ แล้วก็เปลี่ยน vibration เป็น อ่า เขาเรียกอะไรอะ แบบสั่น สั่นเต็มห้านะครับ มันจะได้สั่นนะครับผม อ่า ผมไม่รู้นะ อันนี้คืออะไรเนี่ย fully on กับอะไรเนี่ย ผมคิดว่า fully on นะครับ ก็คือใส่เต็มกำลังก็คือทำให้จอยมันสั่น อ่ะ ก็โอเค เดี๋ยวผมลองตีมอนให้ดูก่อนนะครับผม อ่ะ ก็คือผมก็ไม่เคยเล่นเหมือนกันนะ แต่ประเด็นคือว่าคอมผมมันห่างจากจอยมากเลยเนี่ย คืออะไรนะ อ่ะ อ้าว เปิดแมปไม่ใช่เหรอ อ๋อ ต้องกด อ่ะ ต้องกดไอ้ แอล หนึ่งค้างด้วยนะครับ ถึงเราจะวาร์ปได้ อ่ะ อย่างนี้แล้วกัน select เสร็จแล้วกด teleport อ่ะ กดอีกรอบหนึ่งนะ มันก็จะงงๆนิดนึงนะครับผม แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราก็ชินนะครับ เพราะว่าที่ผมเนี่ยทำอย่างนี้นะ เพราะว่าเขาเรียกอะไร คีย์บอร์ด blue switch ผมแม่งพังบ่อยนะครับผม อ่ะ ใส่ก่อนเลย เดี๋ยวกด กด skill ก่อนนะครับ อ่ะ ปั๊บ อ่ะ วูบ อ่ะ อ่ะ ulti ก่อน อืม อืม มบ อืม อืม อ่ะ skill อืม อ้าว ต้อง blink ก่อน อ่ะ สรุปคือมันไม่สั่นนะครับ อา สาม นี่คืออะไรเนี่ย <laughs> ก็ไปศึกษากันเองนะ <laughs> ผมก็เพิ่งเล่น เพราะว่า อ่า คีย์บอร์ดผมเนี่ย ปุ่ม E กับปุ่ม Q เนี่ยมันพังนะครับ ก็เลย อ่ะ เอาตามนี้แล้วกันนะครับผม โอเค ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ แล้วหวังว่าก็จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe นะ เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ สวัสดีครับ